ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องของบ่าวบาสนะครับ มื้อนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆพี่ๆผ่านทางช่อง YouTube นะครับ อืมมื้อนี้ก็อ่านะครับ เออสวัสดีน้อง ครับ ตอนนี้พนักงานก็กำลังเลิกงานนะครับ แล้วก็ตอนเช้าพนักงานก็ไปเฮ็ดงานนะครับ อ่า นะครับ ตรงข้ามนิคมอุตสาหกรรมอมตะนะครับผม ชลบุรี ครับนี่ก็พาย่างทัวร์ ย่างชมบรรยากาศนะบ่าวบาสก็จัดโต๊ะให้ลูกค้านั่งนำมื้อแลงนะครับ อยู่สี่ห้าโต๊ะนะครับคันบ่พอบ่าวบาสก็สิเอามาเสริมนะครับ <coughs> นะครับ อันนี้เขาก็กำลังวางท่อประปาใหม่นะครับ เป็นของอั่นการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ข้างในก็สิเป็นหอพักทั้งเบิดเลยนะครับ ข้างในนะครับ ซอยบ้านก็สิอ่าอยู่ติดกับหอพักนะครับอ่าพวกพนักงานที่เขาเลิกงานนะครับ เขาก็จะเดิน พวกนักศึกษามาฝึกงานเขาก็จะเดินออกมาจากใน ในซอยครับ ออกมาซื้อของเพราะว่าอยู่นี่มีอยู่ร้านค้าเดียวนะครับ ในบริเวณเอ่อ ห้าร้อยเมตรนะครับบ่มีร้านค้ามีร้านผมร้านเดียวนะครับ อ่าบ่าวบาสก็จะมีเครื่องซักผ้าตู้น้ำตู้เติมเงินนะครับ พวกไข่ไก่ไข่เป็ดไว้นะครับ รอลูกค้า อันนี้ก็เฮ็ดเสริมไปนะครับ ขายเสื้อผ้ามือสองนะครับสามตัวร้อยจั่งซี้นะครับก็ ขายง่ายขายคล่องนะครับ เพราะว่าราคามันบ่สูงนะครับ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ คนก็บ่ค่อยมีเงินกันนะครับก็ เอ่อ เรา พยายามขายของที่ถูกแล้วก็อ่าเกรดดีดีหน่อยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ อ่าคนก็กำลังเลิกงานกันนะครับ ช่วงแปดโมงเอ่อสิบห้านาทีนะครับ บ่าวบาสก็ได้แช่ของไว้เรียบร้อยนะครับ อ่ามีพวกโค้กพวก เอส เป๊ปซี่จั่งซี้นะครับ อืม บ่าวบาสก็สิอัดของไว้เต็มตู้ไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่น้ำกระท่อมนะครับ น้ำกระท่อมขายดีมากครับ มื้อละสองหม้อเลยนะครับบ่ได้ผสมยานะครับบ่าวบาสบ่ผสมยา นะครับ พวกเบียร์กระป๋องจั่งซี้นะครับ เหล้าขาวอยู่ที่ร้านนะครับ เอ่อ ขาย คืนมื้อหนึ่งนะครับ ประมาณสองสามลังนะครับ เอ่อ ยอดยามมื้อแลงนะครับ ประมาณแปดเก้าพันเลยนะพี่ เพราะว่า อ่า คนเลิกงานมาเขามานั่งกินเหล้ากินเบียร์นะครับ ยอดก็สิได้กับเหล้ากับเบียร์นะครับ อ่า บ่าวบาสก็ลง อ่า เบียร์ไว้ประมาณนี้เลยนะครับ เบียร์ลีโอ เบียร์สิงห์นะครับ ขายดีนะครับ แล้วก็เหล้าขาวจั่งซี้นะครับ อืมนี่ก็สิเป็นพวก เอ่อ กางเกง มือสองนะครับ เสื้อผ้ามือสองนะครับ พวกนี้ครับบ่าวบาสก็หามาขายนะครับ รับมาจาก Lazada นะครับ อ่า พวกน้ำสามแพ็กร้อยมื้อนี้ก็ต้องไปเอาน้ำนะครับ เพราะน้ำหมดแล้ว ไข่ไก่นี่ครับขายดีมากเลยนะครับ อ่าหม้องนี้เพราะว่า เอ่อ นักศึกษานะครับก็ซื้อไข่ไปทอดกันนะครับ อ่า ผมขายห้าฟองยี่สิบบาทนะครับ ไข่เป็ดสี่ฟองยี่สิบบาท ไข่เยี่ยวม้าฟองละแปดบาทนะครับ มีพวกหอมกระเทียมจั่งซี้นะครับ พวกแมสนะครับ ปลั๊กไฟจั่งซี้นะครับผม อืม ถุงเท้าจั่งซี้สำคัญมากเลย ผมสิหาของ อ่า ที่ขายดีนะครับ เอามาไว้ข้างหน้านะครับ อ่า พวก เอ่อ อ่า ของใช้ทั่วไปก็สิเอาไว้ข้างหลังนะครับ เพราะว่านี่ครับ พวกถุงนี่ครับ อยู่นี่ก็สิมีร้านค้าร้านกับข้าวหลาย เขาก็สิมาซื้อถุงร้อนไปใส่กับข้าวนะครับ ใส่ใส่ข้าวแกงนะครับกันนะครับ อันนี้โล่งเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ ที่บ่าวบาสขายดีเพราะว่าหนึ่งเลยมันมีเครื่องซักผ้าเนาะ เอาตรงตรงโลด เอา มีเครื่องซักผ้าคนก็ อ่า มาซื้อ อั่น แฟ้บซื้อหยังแล้วก็ เอ่อ นะครับ แลกเหรียญแล้วก็มาซักผ้าอยู่นี่นะครับ นี่ครับ พนักงานก็กำลังเลิกงานเข้าแล้วนะครับ อ่า พนักงานก็กำลังเลิกงานนะครับ ย่างอยู่นะครับ เห็นบ่ครับ อ่า ช่วงแปดโมงครึ่งนะครับ พนักงานก็สิย่างเต็มแถวนี้เลยนะครับ อืม เพราะว่าเป็นช่วงเลิกงานนะครับ โรงงานก็เลิกแปดโมงมาฮอดนี่ก็สิประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ อ่า คนก็กำลังหลายนะครับ แล้วก็มีรถบางคันเข้างานเก้าโมงก็ เอ่อ อ่า ไปเฮ็ดงานกันนะครับ มันเป็นถนนใหญ่นะครับ เป็นถนนใหญ่ ถนนหนึ่ง สอง สาม สี่ ถนนสี่เลนเลยนะครับ อ่า ฝั่งพู้นก็สิเป็นนิคมอุตสาหกรรมอมตะชลบุรีนะครับ อ่า นี่ก็เป็น detail ของร้านผมนะครับ ยามมื้อแลงบรรยากาศดีนะครับ ลูกค้ามานั่งกินเบียร์หลายนะครับ อันนี้ก็เป็น <laughs> งานอาร์ตลูกค้านะครับ อ่า ผมขายแบบบ้านๆนะครับ เอาแบบเอาใจลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ให้ใจเราคืนคือกันนะครับ อืม อี พี นี้ก็ อ่า ขอบคุณนะครับ อ่า Subscribe ที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขอบ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี ทักทายอีกแล้ว ขอบคุณมากๆที่เข้ามากดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้บ่าวบาส บ่าวบาสก็หวังว่าอยากให้ถึง เอ่อ หนึ่งพัน Subscribe เร็วๆนะครับ ก็พยายามดันละของนะครับ อี พี นี้ อ่า ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามากดติดตามขอบคุณครับ